สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ บรรยากาศเช้าๆกับอากาศ เย็นๆนะคะ ไม่หนาวเนาะค่ะเนาะไม่หนาว สวัสดีนะคะ อยู่กับช่องพังคำแพงชาแนลเช่นเคยนะคะแม่แม่จ๋าเบิ่งบรรยากาศนะคะยามมื้อเช้าของบ้านอ่าสองสาวนะคะ สาวคำแพงกับสาวละอองดาวนะคะ โอ้แน่นี่แน่นี่เตรียมร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ เตรียมร้านก๋วยเตี๋ยวแน่นี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พูนกับสหายเพิ่นลูกชายเพิ่นเพิ่นย่างกวน
แผนกตรวจสอบ
แผนกตรวจสอบว่าซั่นว่า
มันบอกคำลาน
พูนคุณตาเฮ็ดกระต๊อบบ่ทันแล้วเนาะค่ะเนาะตาเฮ็ดกระต๊อบบ่ทันแล้ว กระต๊อบร้านก๋วยเตี๋ยวของแม่นี่กับบรรยากาศ
น้ำแดงมาเข้ายกบ่ได้
นี่นะคะเนาะพูนสองสาวคุณตามื้อนี้แม่ควานพาบ่ได้ไปบ่ได้ไปตัดหญ้านำพ่อภาพนี่คุณตาทำความสะอาดสองสาวเป็นจังใดเจ้หนาวบ่ออม หนาวบ่หนาวบ่คุณนาย เบิ่งหมองขานั่งสิได้หาทรายมาถมนะคะเนาะหาทรายมาถมเออหนาวบ่เส้นน้ำไว้บ่มื้อนี้เส้นน้ำไว้บ่ฮะเส้นไว้จากมือแล้วน้ำ
จากได้แล้วจากได้แล้วจังซี่แล้วเขาก็มัวแต่เฮ็ดเวียกก็บ่ได้เห็นมันมันก็โอกาสของมัน
พูนพายางเลาะๆปึ๊บนี่โต๊ะก๋วยเตี๋ยวด้วย นี่โต๊ะก๋วยเตี๋ยวเด้อค่ะนี่อีกโต๊ะหนึ่งแบบนั่งนั่งฟางนะคะ นั่งฟาง นี่อีกหนึ่งชุดเป็นโต๊ะใหม่นะคะ นี่อีกโต๊ะหนึ่งนะคะ
น้ำเต่าขี้พันมากินกาแฟกับอันไข่ลวกได้
แล้วซะ <laughs> ผ่านกับกาแฟกับไข่ลวกได้แน่นี่ว่ะกัน ไปแล้วลูกเจ้านี่กำลังสิตั้งร้านแน่นี่กำลังตั้งร้านเนาะค่ะเนาะนี่กระตอบคุณตาคุณตาเฮ็ดให้นะคะ เป็นหลังคาหญ้าคาหญ้าคากับไม้ไผ่ นี่ ชื่อ เสาแบบ มันคงถาวรพูดแล้ว <laughs> ไม่เหี่ยวมาถ้าไม่เหี่ยวก็สิโยกเยกแน่เนาะค่ะโยกเยกแน่ เฮ็ดพอได้นั่งห่มก่อนเนาะค่ะเฮ็ดพอได้นั่งห่มก่อน นี่ ก็สิประมาณว่าแล้วแล้วก็เอาเตียงมาเนาะค่ะเนาะนั่งนี่เบิ่งสองสาว นู่นตูดสวยๆโชว์ตูด โซตูดบ่ออม ออมเอ้ย คุณนาย บรรยากาศรอบๆเนาะค่ะ ก็ได้เต็นท์ตัวนี้ นะคะเป็นลาน ชื่อ หน้าถนน เฮ็ดยังบ่ทันแล้วกะว่าสิเฮ็ดจักสาม สามกระต๊อบเนาะค่ะเนาะสามกระต๊อบ อยู่วางนี่นำ ไปพุ่นยังบ่ทันได้ปรับ วางนี่บ่ทันได้ปรับ ดินเนาะค่ะ นี่ แม่แม่ท่านไหนนะคะปีใหม่กลับมาบ้านหรือว่าปีใหม่ไปเที่ยวทางใดนะคะอ่า ขี่รถขับรถนะคะผ่านไปผ่านมาแถวนี้ผ่านมาหาสองสาวใดเด้อค่ะเด้อ มากะมีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะมีก๋วยเตี๋ยวอ่าน้องสาวก็มีส้มตำนะคะมีขนมดอกบัวนะคะ มีส้มตำมีกาแฟ อ่าร้านกาแฟนะคะ มีร้านน้ำด้วยนะคะแม่แม่จ๋า บ่ไกลนะคะจากอ่าถนนหลัก สตึกบุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะเข้าซอยมาตรงปากซอยจะเป็นร้านละกอการยางนะคะแม่แม่จ๋า เข้าซอยละกอการยางตรงมานะคะตรงมาสิมีซอยสุดซอยตรงนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะก็สิเจอบ้านสองสาวเด้อค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้านะคะสุดซอยมานี่ค่ะสิมีเลี้ยวไปพุ่นแล้วก็เลี้ยวมาพีนะคะเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวานะคะ บ้านของสองสาว บ้านของสองสาวนะคะ สุดซอยแล้วเลี้ยวซ้ายมาเลยนะคะนี่ เลี้ยวซ้ายมาแล้วนะคะ มองฝั่งขวามือจะเห็นสองสาวสวยยืนเทะลือนะคะยืนเทะลือ พูน มื้อนี้ เย็นลมบ่แห้งปานใดอาจสิมีแดด วันนี้อาจจะมีแดดนะคะหลังจากเย็นมาอยู่ สี่มื้อสามสี่มื้อเย็นแห้งอีหลี <laughs> เย็นแห้งคัก มื้อนี้ก็สิอ่าอุณหภูมิอุ่นขึ้นแน่นะคะ ไปจับหูเพิ่นวังหนึ่งบ่เย็นปานใดนะคะ อู้นั่งยืน <laughs> เจคำแพง สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ มาส้มบรรยากาศนะคะ บรรยากาศบ้านสองสาวพูนท้องฟ้าสวยๆนะคะ ท้องฟ้าสวยๆ เอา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 เป็นอย่างคำไรฮะเป็นอย่างคำไรแผนก คิว ซี บ่เพิ่นเอิ้นตรวจสอบเป็นยามเด้นี่ยามกลางคืนก็เป็นยามสายๆหน่อยก็ไปไปแอบนอนแน่รถรถรถออกมานะแม่รถรถเข้ามาเข้ามาเข้ามาคำไรเข้าไปไปไปเร็วไปบ้านรถรถมาเนี่ยมามามาทำไรรถเพิ่นสิเหยียบได้นั่นมาพูนยายหน่อย ได้อีหยังตากบ่คุณนี่ก็คือบรรยากาศของบ้านสองสาวเด้อแม่แม่จ้าคำไรเห็นหมาบ่อยู่ตอนหน้านั่นเห็นหมาบ่นั่นหมาแล่นมาแล้วเสร็จอือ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 ลูกชายแน่นี่พูดไปแล้วเข้าบ้านแล้ว นี่ป่าแต่ว่าน้ำน้ำน้ำบ่สวยนะคะน้ำบ่งามน้ำขุ่นๆแต่ปลาดุกเป็นสีอั่นสีขาวปลาดุกเป็นสีขาวเด้อจ้ะสีสวย สีขาวงามเลยนะคะเบิ่งน้ำเพิ่นเป็นสีนี้เนาะพูนนี่นะคะมองขึ้นสางนะคะแล้วก็ขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศก็ได้เนาะคุณตาเฮ็ดไว้นะคะเอาไม้ยูคาเอาไม้อ่าบ้านเฮียนเก่าที่รื้อมานะคะไม้แข็งๆในไม้แดงบ่เอามาเฮ็ดฐานมันนะคะก็แข็งแรงอยู่นะคะแม่แม่จ๋าแน่นี่ขึ้นได้นะคะแม่แม่ขึ้นได้นะคะแน่นี่ขึ้นได้ทุกท่านปลอดภัยนะคะ <laughs> ฝั่งนี้ก็สิเป็นบรรยากาศโล่งๆทุ่งนานะคะพามาชมบรรยากาศนะคะบ้านสองสาวนะคะยามมื้อเช้าเด้อบรรยากาศดีเด้อเด้อจ้าแม่แม่จ้านะคะเนาะเรียนเชิญนะคะแม่แม่ทุกท่านนะคะผ่านไปผ่านมานะคะแวะมาหาสองสาวได้นะคะแม่แม่จ้าแวะมาหาสองสาวที่บ้านหนองบัวเงินอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะคะซอยระกอการยางนะคะแม่แม่จ๋าเข้ามาระกอการยางเข้ามาสุดซอยแล้วเลี้ยวซ้ายนะคะเลี้ยวซ้ายมาประมาณอืม สองร้อยเมตร ขวามือจะเป็น นี่สองสาวสุดสวยของเฮาปูน โซ่แล้วโซ่ตูดนี่ สาวเอ้ย เจ๊ เจ๊แพง อันนี้ก็สิเป็นซุ้มนะคะ คุณตาเฮ็ดให้ยังบ่ทันได้สำเร็จนะคะ รออ่า อ่า มุงหลังคาเนาะค่ะเนาะ เฮาสิเอาหญ้าคานะคะหญ้าคามุง ก็ขอขอบคุณนะคะ พี่สาวนะคะ กับพี่เขยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้ไม้ไผ่นะคะ ไม้ไผ่ นี่ ไปตัดเอาเพิ่นว่า ตากับพ่อควานผาบไปตัดเมื่อวานมาเฮ็ด เป็นไม้ไผ่ แล้วก็มุงด้วย อ่า หญ้าคา ยามร้อนก็สิเย็นๆแน่เนาะค่ะเนาะ คันสังกะสีก็สิเป็นเอาๆนะคะ อบๆเอาๆเนาะค่ะเนาะ นี่เด้อ เฮ็ดรอแม่ๆอยู่เด้อจ้า แม่ๆจ้า เรียนเชิญเด้อค่ะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาแวะหาสองสาวได้นะคะ มีเตี๋ยวนะคะ มีเตี๋ยวแนนนี่ มีส้มตำนะคะ สุภารัตน์นะคะ อ่า มีร้าน อ่า อหย่างหนอ ร้านน้ำนะคะ แล้วก็มีหนมดอกบัวด้วยนะคะ ร้านค้าเพิ่นอยู่ทางในนะคะ หลายหลายร้านนะคะ เป็นตาอบอุ่น แน่นี่นั่งอยู่ผู้เดียว <laughs> แน่นี่นั่งอยู่ผู้เดียวอยู่ทางพี่นะคะ <laughs> เอ้า เอ้า แม่นหยังคำไร คลิปนี้แม่ควานขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ แม่แม่จ๋าเรียนเชิญแม่แม่เด้อจ้าแวะมาที่ อ่า บ้านหนองบัวเงิน อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ปีใหม่แวะมาเยี่ยมยามถามข่าวสองสาวใดนะคะ สองสาวยินดีต้อนรับแม่แม่ทุกท่านนะคะ ดาว ดาว ดาวเอ้ย คลิปนี้แม่ควานขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ แม่แม่จ๋า สวัสดีค่ะ สวัสดีสวย อืม <laughs> บ๊ายบายจ้ะ